แต่ละร้านก็คือใหญ่พอๆกันอ่ะ อืม เห็นทุกคนปะอืมใช่เลยแบบนี้ใช่เลย สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับกินจุ๊บจิ๊บ วันนี้เราจะมากินทาดานี่เลย คิมบับค่ะ เนื่องจากว่านะคะทุกคนคือเราอะเห็นจากในทวิตเตอร์ช่วงนี้เขากำลังฮิตกินคิมบับกันกำลังเป็นกระแสเลย เราก็เลยคัดมาสามร้านเด็ดที่เขารีวิวกันเยอะๆ อันนี้จากร้านโคชูจังนะคะ เป็นคิมบับแบบไข่ไม่มีข้าว ไส้แฮมปูอัดนะคะ อันใหญ่มากทุกคนแท้ๆโอ้โห ชิ้นที่สองนะคะ จากร้านเดียวกันโคชูจัง แต่ว่าเป็นคิมบับอ่าซอสซัมจัง แล้วก็ไส้ไส้หมูหมูซอสเผ็ด โอ้โห ชิ้นใหญ่มากๆทุกคนเลย ดูน่ากินเนาะ สุดยอดเลย โอเคทุกคนเรามาที่ร้านที่สองนะคะ ร้านนี้ก็ฮิตมากๆเช่นกันในทวิตนะ ร้านนี้ชื่อร้าน onniesrecipe นะคะ เราสั่งเป็นคิมบับแบบซอส spicy ไส้อุ้ยอันนี้เป็นไส้หมูสามชั้น onniesrecipe พูดเลยว่าร้านเนี้ย อยู่ไกลมากค่าส่งไม่ธรรมดาเด้อค่าส่งพอๆกับ ราคาคิมบับอะ ต่อไปจากร้าน onniesrecipe เหมือนกัน อันนี้เป็น อันนี้เป็นคิมบับไข่ไม่มีข้าวนะคะอ่า ไส้จะเป็นหมูบูโกกิ อันนี้เราสั่งมาแต่ละร้านคือไส้จะไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะแบบว่ากินได้หลายๆรสเนาะ กินได้หลายๆไส้ มีทั้งหมู มีทั้งแบบว่าไข่ไม่ใส่ข้าวอะไรแบบนี้ ซอสเผ็ดเพื่อมาแบบว่าเปรียบเทียบกันเราสั่งไส้ที่มันพยายามสั่งไส้แล้วก็ ซอสที่มันคล้ายๆกันเพื่อจะดูรสชาติว่าร้านไหนมันจะโอเคมากกว่ากันนะคะ โอเค ต่อไปร้านสุดท้ายค่ะ อ๋อลืมบอกไปนิดนึงนะ จากร้าน onniesrecipe เราสั่งเป็นต๊อกโบกีมากินคู่กับคิมบับด้วยเพราะว่าของมันต้องคู่กันทุกคน
Okay.
โอเค คิมบับร้านที่สามนะคะ อันนี้จากคิมบับคิง คิมบับคิง อันนี้เราสั่งเป็นข้าวห่อสาหร่ายไส้เผ็ด แซ่บชีส เยอะขนาดนี้กินได้ทั้งหมู่บ้าน กินทั้งวัน กินให้เบื่อคิมบับกันไปเลย โอ้ย อ่ะชิ้นสุดท้ายนะคะทุกคนจากร้านคิมเอ่อคิมบับคิงเหมือนกันไส้ ข้าวห่อสาหร่ายไส้ทูน่ามายองเนสแฮม โอ้ทุกคนมันเต็มจานมากเลยอะ เราวางไว้ข้างบนนี้ก่อนนะ <laughs> โอ้โห เจ้าไปเลยอือหือ อู้ตายตาย อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูขนาดของคิมบับแต่ละร้านก่อนสองอันนี้โคจูจัง อันนี้ onniesrecipe นะคะสองร้านนี้ ส่วนตัวนี้กับอันนี้จะเป็นร้านคิมบับคิง ดูขนาดแต่ละร้านก็คือใหญ่พอๆกัน แต่ว่าดูเออดู รู้สึกว่าร้าน onniesrecipe อ่ะ เขาจะพันไส้แน่นกว่า อันอื่นมันจะดูหลวมๆ แต่ไส้ก็แน่นเยอะทุกร้านแหละ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน เริ่มจากร้านโคชูจังก่อน ไส้ไข่ล้วนทูน่าเอ้ยคิมบับไข่ล้วน ไม่ใส่ข้าวไส้ทูน่า อืม อืม เมนูเพื่อสุขภาพไม่กินข้าว ไม่แต่ไข่ ด้วยความเป็นทูน่ามายองเนสมันก็จะแบบจืดๆนิดนึง อืม อันเนี้ยถ้ามีซอสแบบคันตังอะไรอย่างเงี้ยจิ้มนิดนึงก็น่าจะโอเค อันนี้ไส้ไส้ที่สองนั้นเดียวกันเนี่ยไส้มัน มันไม่ค่อยแน่นมันหลวมไปนิดนึง อันนี้ไส้ซอสซอสซัมตังกับหมูเผ็ด อืม อืม ไส้เนี้ย อารมณ์เหมือนไปกินแบบหมูย่างอะย่างหมู แล้วก็ห่อกับผักใช่ปะใส่ข้าวนิดนึงใส่กิมจิหน่อย แล้วซอสตัวซอสที่กินกับหมูย่างมันก็คือซอสเดียวกันอะซอสซัมตังเนี่ยอารมณ์เดียวกันเลย แต่เนี่ยคือเขาเอามาปั้นเป็นคิมบับทำให้เรากินง่ายขึ้น ไม่ต้องไปย่างหมูกินเอง อันนี้ร้าน onniesrecipe นะทุกคน อันนี้ไส้อะไรอะไส้ซอสเผ็ดแน่เลย ไส้ซอสเผ็ดหมูสามชั้น อืม น่าจะใช่ เนี่ยเราชอบร้านนี้นะ คือว่าด้วยความที่เขาเขาเขา ปั้น ม้วนไส้แน่นมากเลยอะไม่หลุด ซอส spicy ซอสเผ็ด เผ็ดนิดนิดเผ็ดไม่เยอะ อืม เดี๋ยวเราชิมแบบว่า ร้านอย่างละอย่างละไส้อย่างละรสก่อน อันนี้onniesrecipe เหมือนกัน ไส้อะไรอ่ะ คือสั่งมาก็จำไม่ได้เพราะมันเยอะอ่ะ อ๋อ ไส้ไข่ คิมบับไข่ ไส้หมู บูโกกิ เผ็ดแน่นเผ็ดคอ ตัวน้ำต๊อกบกกีนิดนึงกินคิมบับไม่กินคู่กับต๊อกบกกีนะมันเข้ากันยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกชิม อืม ต๊อกบกกีสั่งมาจากร้านอันนี้ซิปเหมือนกันนะรสชาติเข้มข้นเผ็ดนิดๆอร่อย ต่อไปคิมบับจากร้านคิมบับคิงอันนี้ไส้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นซอส spicy ไส้ทูน่าแฮมหรือเปล่าเนี่ย อืม แต่อันเนี้ยซอส spicy หรือเปล่า spicy ไม่ spicy อันนี้เรารู้สึกว่ารสชาติมันจืดๆไปหน่อยไม่ค่อยเผ็ดรสชาติไม่จัดจ้านอันนี้ต่อไปรสสุดท้ายอันนี้ทำไม่ได้จริงๆทุกคนคืออะไรอ่ะ ฮะทูน่าเหรอทูน่าแฮมเอาแล้วเมื่อกี้เรากินอะไรไปอ๋อปูอัดเมื่อกี้เรากิน spicy ปูอัดอันนี้คือทูน่าแฮมเอออันนี้เราว่า อันนี้เราว่าชิ้นเล็กร้านเนี้ยชิ้นเล็กกว่าร้านอื่นคือม้วนการการม้วนพันอ่ะชิ้นใหญ่เท่าเท่ากันแต่ว่าการตัดอ่ะอันเนี้ยมันความหนาความหนาอันเนี้ย จะบางกว่าส่วนร้านอื่นอ่ะมันจะชิ้นหนามาก เห็นทุกคนปะ คือด้วยความที่เนี่ยเนี่ย สามร้านเนี้ย เราเห็นบ่อยในทวิตมาก ที่แบบทุกคนอ่ะจะสั่งมาจะสั่งมากินแล้วก็ รีวิวกันในทวิตว่าเออสามร้านเนี้ยอร่อยนู่นนี่นั่นวันนี้เราก็เลยคัดมานะคะ คิมบับไข่มันจืดไปหน่อยกินอย่างนี้ทุกคน เราเห็นเขาคนเกาหลีเขากินจิ้มแบบนี้ค่ะทุกคนจิ้มกับน้ำซอสตอกนะ เลิศอืม ใช่เลยแบบนี้ใช่เลย อร่อย กินไปกินมาเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยไม่รู้ว่าเผ็ดจากซอส spicy ที่ คลุกข้าวหรือว่าซอสเนี่ยต๊อกบกกีอ่ะ สรุปนะทุกคนอันนี้ ความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะจากที่แบบลองกินมาสามร้านนี้นะ ถ้าให้เลือกว่าถ้าจากสามร้านเนี่ย ชอบร้านไหนมากที่สุดส่วนตัวของเราอันนี้ความคิดเห็นของเราเองเราเลือกร้าน onniesrecipe เพราะว่า ไส้แน่น อ่าแล้วก็รสชาติของ ของของตัวไส้อ่ะเราว่าอย่างอย่างถ้าเทียบกับอย่างอ่า ข้าว spicy อ่ะตัวเนี้ยคือรสเผ็ดอ่ะชัด อย่างถ้าเป็นของคิมบับคิงอ่ะเราว่ามันอ่อนไปไม่ไม่ค่อยออกรสเผ็ดเลยคือถ้าให้เลือกอันเนี้ยคืออันดับหนึ่ง อ่าร้านโคชูจังอันดับสอง คิมบับคิงอันดับสาม ย้ำนะคะความคิดเห็นส่วนตัวของเราเอง <laughs> อ่า ส่วนใครอยากจะกิน บ้านใกล้ร้านไหน สั่งกันได้นะ เพราะว่าจากที่เราสั่งมาเนี่ย ไอ้ร้าน onniesrecipe อะ ร้านอยู่ไกลมากทุกคน ค่าค่าส่งกับค่าอาหารเนี่ย พอกันเลย จริงๆ ก็คือ เดี๋ยวเราขึ้นช่องทางของแต่ละร้านไว้ให้นะคะ ว่าสามารถสั่งได้ทางไหนทางทวิตเตอร์ทางไลน์แล้วก็หรือว่าบางร้านก็จะมีใน ไอ จี เดี๋ยวเราขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้เนาะโอเค สำหรับวันนี้ แค่นี้นะคะ ไปพบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย